ค่ะ
เหมือนกับเรามีที่ดินยกให้ลูกอย่างนี้มันไม่ใช่แต่มันต้องเป็นเรื่องของการอาสา
อืม ค่ะ
เรื่องที่เขาจะต้องอาสาเองเขาจะต้องเต็มใจเขาต้องรู้ว่าเขาเห็นชีวิตแม่ทั้งชีวิตมาเหนื่อยแค่ไหนเขาเต็มใจที่จะเหนื่อย
อื ม ค่ะ อืม
เพื่อประชาชนไหม
ค่ะ
และพี่เองพี่ก็คิดว่าถ้าพี่จะจบชีวิตการเมืองพี่ไม่ต้องการจบแบบให้คนเดินผ่านแล้วมาด่า
ค่ะ
อย่างน้อยๆพี่จุดยืนประชาธิปไตยพี่สู้ตั้งแต่พฤษภาธมิฬจนถึงวันนี้พี่ไม่เคย
อืม
สยบยอมต่อสิ่งที่ไม่ถูกต้อง
ค่ะ
พี่ทำการเมืองสุจริตไม่เคยมีปัญหาเรื่องทุจริต
อืม
นะพี่จริงใจกับประชาชนนะทำทุกอย่างไม่ว่าจะสามสิบบาทรักษาทุกโรคจะบอกว่าอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ฝีมือสุดารัตน์ก็ให้สุดารัตน์ทำมาสี่ปีอะ
เออจะจะ
เอาแล้วแล้วไปให้คนอื่นบอกว่าเป็นฝีมือคนอื่นเอาแล้วทำไมไอ้คนนั้นถูกเตะออกไปก่อนนะ
อ่า แค่ปัจจุบันเราไม่ได้อยู่แล้วตรงนั้นใช่ไหมคะ <chuckles> อืม
อ่านะ พี่ทำเรื่องปฏิรูปการเกษตรสำเร็จแต่ว่าเวลามันน้อยไปแผนทุกอย่างจบแต่มันอยู่บนหิ้ง
อืม ค่ะ
ไม่อย่างนั้นเกษตรกรจะไม่จนแบบนี้หรอกนะคะ
อืมค่ะ
นั้นพี่คิดว่าหลายๆเรื่องอย่างเรื่องที่พี่อยู่ที่พลังธรรมเรื่องจราจรเรื่องของเอาเรื่องง่ายๆเมื่อวานก่อนพี่เพิ่งไปแบงกะเจ้าพี่ยังภูมิใจเลยว่าพี่เป็นคนยกเลิกที่ตอนนั้นเนี่ยเป็นเรียกว่าสมุทรปราการคือแหล่งอุตสาหกรรมเขาก็จะขยายพื้นที่เข้าไปในทำในบางกะเจ้าพี่เป็นคนเบรกเรื่องนี้แล้วรักษาบางกะเจ้าในบางส่วนถึงแม้ว่ามันอาจจะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ช้าไปนะกว่าจะมาถึงมือพี่แต่พี่คุมผังเมืองตอนนั้นพี่ก็เบรกรักษาให้เป็นปอดของชาว
อืม ค่ะ
สมุทรปราการกรุงเทพ
นี่คือสิ่งที่คุณหญิงทำนะคะ แล้วก็คุณหญิงเปิดรับคนรุ่นใหม่อยู่ อันนี้เอื้อยการันตีตรงที่คุณหญิงท่านเป็นคนน่ารักนะคะ แล้วท่านก็เอ็นดูกับสื่อมวลชนมาตลอด
ขอบคุณค่ะ
ถ้าลองเปิดใจแล้วก็มาเป็นส่วนหนึ่งของไทยสร้างไทย
ขอบคุณค่ะ ใช่ถ้ามาร่วมสร้างการเมืองสุจริตสร้างอนาคตให้กับพวกเราคนไทยด้วยกัน
นะคะ อืม อันนี้ไม่ต้องสแกนใช่ไหมคะว่ามาจากตระกูลไหนเป็นลูกเต้าเหล่าใคร
แหมตอนนี้ก็คงต้องดูหน่อยแล้วมั้งเพราะว่าเจอเจอเจอรู้หน้าไม่รู้ใจด้วยคำพูดหวาน
<laughs> หมายถึงว่า หมายถึงว่าไม่จำเป็นที่จะต้องมาจากตระกูลใหญ่ๆอะค่ะคุณหญิง
อ๋อไม่จำเป็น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 ค่ะ
อื ม
ขอว่าเป็นผู้อาสาเป็นผู้เสียสละ
ค่ะ อืม
เหมือนลูกเราเนี่ยจะมาถ้าเกิดอยากจะเข้ามาทำงานการเมืองเขาต้องมั่นใจว่าเขางานนี้คืองานอาสานะ
อืม
คืองานรับใช้ประชาชนนะเขาเห็นแม่มาตลอดชีวิตแล้วเขาทำได้ไหมเขาทนได้ไหมอย่ามาหวังเอาประโยชน์กับการเมือง
ค่ะ อืม
ถ้าหวังเอาประโยชน์กับการเมืองเราทำธุรกิจดีกว่าได้มากกว่า
อืม นะคะ